ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday 2 กับการแนะนำ DLC The Alesso Heist นะครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็น Heist นะครับ เพราะงั้นเนี่ยจุดเด่นของ DLC นี้ก็คือด่านนั่นเองนะครับ สำหรับด่านของ Alesso เนี่ย ค่อนข้างยากนะครับ ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างยากมีเงื่อนไขจุกจิกเยอะนะครับ ถ้าว่าใครที่ยังไม่ได้ดูผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ไม่แนะนำให้มือใหม่เล่นนะครับ คือ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเล่นแบบ Dead Wish แล้วไม่ฆ่าประชาชนเลย อันนั้นนะค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบฆ่าประชาชนบ้างนะครับ ก็จะกลายเป็นง่ายไปเลยเช่นกันนะครับ เป็นทางเลือกกันแล้วกัน ทีนี้ เรามาดูส่วนของอาวุธบ้างนะครับ อาวุธที่ให้กับ DLC นี้มีแค่ชิ้นเดียว นั่นก็คือ Mativer ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ .357 นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็น .357 เพราะงั้นมันคือลูกโม่นะครับ มาดูหน้าตาของมันกันนิดหนึ่ง อย่างนี้ ถือว่าเป็นปืนที่ดูดีมีสไตล์นะครับ ค่อนข้างสวยทีเดียว ผมจะชอบมากถ้าตัวปืนตรงที่เป็นเหล็กเนี่ยกลายเป็นสีเงินนะ พอเป็นสีดำแล้วมันดูแปลกๆนะครับ ก็ stat ของมันนะครับ magazine มี 6 นัด ก็คือลูกโม่นั่นแหละนะครับ กระสุนเต็มที่ 54 ถือว่า น้อยแต่เขาก็ใช้ได้ครับสำหรับลูกโม่นะ rate of fire 286 นะครับ หลังจากที่ลองเล่นแล้วรู้สึกว่ามันยิงค่อนข้างช้า ให้ความรู้สึกว่าจะช้ากว่า The Eagle อีกมั้ง damage แรงมากนะครับ 180 นะครับ ถ้าไม่บวก skill ความแม่น 84 ครับ ถือว่าดีเลยนะครับStability ค่อนข้างต่ำ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่า ด้วยความที่ว่าปืนมันยิงช้าถูกไหม แรงถีบไม่ใช่ปัญหาสำคัญอยู่แล้วนะครับ Concealment 20 ค่อนข้างต่ำ แล้วก็ test 24 ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าคิดว่าจะใช้นะ ปัญหาจริงๆของมันก็คือ คือถ้าเกิดว่าเทียบกับลูกโม่อื่นผมคิดว่ามันโอเคนะครับ ถ้าจำกันได้ลูกโม่อันที่ น่าจะ work ที่สุดน่าจะเป็นบอนโคนะครับ ขอเช็คก่อนว่าบอนโคผมเก็บไว้ไหน บอนโคอยู่นี่ไหม อันนี้ที่ scope แล้ว ผมต้องการบอนโคอีกอันหนึ่งเพื่อเอามาเทียบ ไม่ใช่ นี่ Peacemaker อันนี้ จะเห็นว่า บอนโคมีเขาเรียกอะไรอะ concealment ที่ดีกว่านะครับ แต่ว่าอย่างอื่นสู้ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยกระบอกนี้น่าจะถือว่าดีกว่าบอนโคนะครับ ในส่วนของมันคือบอนโคแบบอัปเกรดนะสำหรับผมนะ แต่ว่าส่วนที่ต่างกันก็คือมันสามารถแต่งได้มากกว่า อย่างบอนโคเนี่ยถ้าเราจะแต่งมันเราจะต้องติด mod นู่นนี่นั่นเพื่อให้ติด scope ได้ใช่ไหมแต่ว่า สำหรับ เจ้ากระบอกนี้ จะสามารถติดได้เลยนะครับ พวกตัวช่วยเล็งนะ แต่มีแต่นะครับ เนี่ยมันจะติดพวกนี้ได้แต่ติด scope ไม่ได้นะ พูดผิดนะเมื่อกี้ แต่ว่า mod ของมันค่อนข้างน้อยนะครับ เนี่ยมันมีที่จับอันเดียว แล้วก็มีปากกระบอกปืน3อันนะครับ ไม่มีอันไหนที่สามารถเก็บเสียงได้เลยนะครับ gadget กับพวกเลเซอร์ต่างๆนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่งได้น้อยมากนะครับ เป็นข้อเสียของมันละก็เป็นปืนสำหรับบู๊โดยเฉพาะนะครับ มาดูในส่วนของ หน้ากาก ไม่แน่ใจว่าผมจะมีอันไหนแล้วบ้าง เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจเก็บเลยนะ ถึงแม้ว่าจะมีบางอันที่ดูแล้วเก็บง่ายมากนะครับ มันจะเป็นหน้ากากหน้าตาแปลกๆ ซึ่ง ผมมองไม่เห็นเลย เพราะว่ามันมืดอยู่นะ อาเลโซอยู่แถวนี้ นี่ 1 2 3 4 อันนะครับ โอเค มาดูอันแรกก่อน หน้ากากอันนี้นะครับ วิธีการเล่นอาจจะยากนิดนึงนะครับ ก็คือ ให้เล่น ด่าน Alesso Heist โดยที่ไม่ฆ่าใครเลยนะครับ ถ้าว่าใครได้ดูผมเล่นในคลิปผมจะบอกเอาไว้ว่ามันมี2ตัวที่จำเป็นต้องฆ่าถูกไหม มันไม่ฆ่าก็ได้นะครับ คือมี2วิธี วิธีแรกก็คือ ไประดับ normal ครับ ระดับ normal ชั้นล่างสุดจะมียามแค่คนเดียว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งนั่นแปลว่าผมสามารถสั่งให้มันนั่งได้นะครับ มันก็จะไม่ถูกฆ่าเท่านั้นเอง 2ครับ วิธีที่2นะ ก็คือ ไปเป็นกลุ่มครับ ให้มีหลายคนก็จะสั่งง่าย สั่งนั่งได้มากขึ้นนะครับ จริงๆ ถ้าไปกัน4คนแล้วช่วยกันทำถ้าทุกคนเล่นเป็นนะ มันก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเราฆ่ายามได้4คน เพราะว่าเราจะตอบบอลได้4ครั้งถูกไหม อันนี้ก็กลายเป็นสั่งนั่งได้4คนเท่านั้นเองนะครับ รู้สึกว่าจะทำได้ในแพทปัจจุบันนะ ต่อมา อันนี้ เป็นหน้ากากเดียวที่ได้มาแล้วนะครับ ทำยังไงวะ อ๋อ โอเค วิธีการครับก็คือเวลาที่เราเล่นด่าน Alesso Heist นะครับ มันจะมี เขาเรียกอะไรวะ ที่ซื้อตั๋วครับ อยู่ชั้นใต้ดิน นั่นแหละ อยู่ตรงขอบๆนะครับ ลองหาดู หน้าตาเหมือนที่ซื้อตั๋วใน Hoxton Breakout นะครับ เอาระเบิดไปแปะครับ พอมันระเบิดปุ๊บก็จะได้หน้ากากอันนี้เลยนะครับ เท่านั้นเอง ง่ายมาก อันต่อมา อันนี้ ให้เล่นด่าน Alesso Heist นะครับ แล้วก็ โอเค เล่นแบบalert นะครับ แผน B นะ บูนะครับ ด้วยความยากระดับ Overkill ขึ้นไปนะครับ โดยที่เราต้องขนกระเป๋า อ๋อเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของกระเป๋าเอาไว้ครับ เขาบอกแค่ว่าให้เล่นแบบ บู๊นะครับ โดยที่ไม่ใช้ zipline หรือว่าไม่ใช้ปล่องกระเป๋าเลยนะครับ ก็ขนกระเป๋าเท่าที่ผ่านก็ได้ครับ แต่ว่าต้องขนขึ้นไปเองไม่สามารถใช้ปล่องช่วย หรือว่าไม่สามารถใช้ zipline ได้นะครับ ก็ ยกขึ้นไปทีละใบทำหลายคนดีกว่าครับสำหรับด่านนี้นะ อันสุดท้ายครับ อันนี้ ให้เล่นด่าน Alesso Heist เขาบอกว่า ให้เล่นในส่วนของไพโล ไพโลก็คือเจ้าคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่เป็นดีเจครับ โดยที่ไม่พลาดเลยนะครับแม้แต่ครั้งเดียว ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมยังไม่ได้นะ อาจจะมีบางอย่างที่ผมเข้าใจผิดนะครับ ก็อย่าลืมอ่านคอมเมนต์แล้วกัน ผมเชื่อว่าถ้าผมพูดผิดต้องมีใครมาคอมเมนต์แก้ให้นะครับ เพราะงั้นอ่านคอมเมนต์ด้วยนะ แต่ว่าด้วยตัว achievement มันเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ อ้าวผมได้แล้วนี่หว่าก็แปลว่าถูกแล้วแหละ ตามนั่นแหละนะครับ จบแล้วนะครับ แค่นี้ โอเค ครบแล้วครับ ไม่มีอะไรขาดหายนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งย้ำเลย ย้ำก็ได้ <laughs> ว่าด่านมันค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่ผมแนะนำว่าเล่นด่านอื่นก่อนจะได้ไม่เสียกำลังใจนะ เพราะว่า แม้แต่ผมเล่นเองผมยังรู้สึกว่ามันเป็นด่านที่ถามว่ามันยากขนาดนั้นเลยไหม มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นด่านที่ค่อนข้างจู้จี้นะ มันมีเงื่อนไขเยอะมากนะครับ แล้วก็ บังคับอะไรเยอะแยะนะครับ คือมันเป็นด่านที่เล่นแล้วน่าหงุดหงิดมากกว่าจะยากนะ ผมรู้สึกว่าผมหงุดหงิดกับความจู้จี้ของมันมากกว่าความยากของมันนะครับ ถ้าถามผมว่า DLC นี้น่าซื้อไหมนะครับ ผมอาจจะไม่ซื้อนะ <laughs> ไม่รู้สิ คือผมเล่นกับมัน คือปืนมันก็ใช้ได้ แต่ผมใช้ปืนอื่นอยู่แล้วไง ผมก็จะมีตัวเลือกอื่นถูกไหม ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนอันนี้ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างโอเคก็ตามนะครับ หน้ากากผมก็ไม่ได้ใส่ใจกับมันมาก คือผมไม่ใช่คนที่สะสมหน้ากากอย่างที่เห็นนะ แล้วก็ ตัวด่านเองผมก็เล่นแล้วไม่ได้ happy คือถ้าผมจะเล่นด่านแนวนี้ผมไปเล่นด่านอื่นก็ได้มันมีเยอะแยะมากนะที่จะบู๊แล้วมีเงื่อนไขแปลกๆ หรือว่า stealth แล้วมีเงื่อนไขแปลกๆ มันก็มีเยอะอยู่แล้วครับ ด้วยความหงุดหงิดที่ต้องเล่นมันด้วยแหละก็เลยไม่ได้ happy กับมันเท่าไหร่คือผมอาจจะไม่ซื้อนะ ลดราคาก็อาจจะไม่ซื้อนะ <laughs> รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ลองดูแล้วกัน ถ้าใครอยากจะเอามาแบบเขาเรียกอะไรอะ ทดสอบฝีมือนะครับ ว่าเราเล่นผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูก็ได้ครับ หรือว่าใครบางคนที่อยากจะสะสมก็ได้ครับ ถ้าถามผมว่าผมจะซื้อ ถ้าผมจะซื้อนะ ผมจะซื้อเพราะอะไร ก็คงปืนแหละมั้ง ก็คงปืนแหละมั้ง ด้วยความที่ว่าปืนมันสวยนะครับ แล้วก็ ขอกลับไปดูปืนนิดหนึ่ง ปืนมันสวยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะแต่งได้ไม่เยอะก็ตาม เนี่ย ถ้าปืนมันเป็นสีเงินผมจะชอบกว่านี้มากเลยนะ แต่ว่า มันก็เป็นสีดำที่สั้นลงเรื่อยๆได้นะครับ แค่นั้นเอง ตัวที่จับ ก็แค่นี้เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ไม่มีอะไร concealment บวกมา2ก็ได้แค่22นะครับ เอาไป stealth ก็ไม่ได้ เก็บเสียงก็ไม่ได้นะครับ ได้ความสวยนั่นแหละนะครับ เพราะงั้น ถ้าผมคงไม่ซื้ออะย้ำอีกทีกันแล้วกัน แต่ว่าถ้าใครอยากสะสม อยากฝึกฝีมือ อยากทดสอบฝีมือ หรืออะไรก็ตามก็ ซื้อได้นะครับสุดท้ายก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยสำหรับร้านเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ทำเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะ มีทุก DLC ขาย DLC นี้ด้วยนะครับ รวมถึง Payday ทั้งแบบธรรมดาทั้งแบบ GOTY และเกมอื่นๆนะครับ มีขายยัน Windows เลยนะครับ ขายสารพัดมาก สามารถแวะไปซื้อกันได้เนาะ แล้วก็ถ้าว่าผมมีตรงไหนพูดผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เช่นกันนะครับ ถ้าว่าใครที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้เหมือนกันกลับมาแน่นอนเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ